เชอทำอะไรอยู่ ทำไมไม่รับโทรศัพท์
เออไอ้ฟ้ากินอะไรปะเดี๋ยวกูไปซื้อมาเผื่อ
ไม่อ่ะกูไม่หิว เออ แล้วนี่ปิงมันตกส้วมตายไปยังเนี่ย ป่านนี้ไม่กลับมาอีกไหนออกไปแป๊บเดียวไง
มึงไม่ต้องรอมันหรอก มันไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำมันน้อยมึง
นอยกู นอยกูเรื่องอะไรวะ
ก็ที่มึงด่ามาในห้องไง
อ๋อ ก็สมควรแล้วป่ะที่กูจะด่ามันนะ ใช่เรื่องที่มันควรพูดที่ไหน
ก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรพูดอย่างที่มึงบอกจริงอะแหละ แต่ฟ้า ไม่ใช่แค่ปิงนะเว้ยที่อยากรู้อะ กูเองก็อยากรู้เหมือนกัน ต่างแค่ว่า ไอ้ปิงมันใช้คำพูดผิดแค่นั้นเอง มึงดูให้ความสำคัญกับน้องเชออะไรนี่มากเลยนะ
กูก็ให้ความสำคัญกับเด็กทุกคนนะ แปลกตรงไหนวะ
ไอ้ฟ้า ถึงมึงจะบอกมึงไม่ได้สนใจน้องเขาอะแต่ไงมึงก็สนใจน้องเขาตั้งแต่วันแรกที่มึงเจอน้องเขาแล้วเว้ย ไม่งั้นมึงไม่เหม่ออย่างนี้หรอก ไอ้ปิงมันเลยเป็นห่วงมึงไง
นี่พวกมึงคิดว่า กูตกหลุมรักเชอร์เบตเหรอวะ
มึงก็ถามใจตัวมึงดู ถ้าเกิดว่าใช่อ่ะมึงก็ไปต่อ แต่ถ้ามึงคิดจะสนุกสนุกอ่ะ กูว่ามึงถอยเถอะวะ ไม่งั้นมึงอาจจะเป็นฝ่ายเจ็บ
ทำไมวะ
เพราะคนที่ไม่เชื่อมั่นในความรัก มักหาหนทางแห่งความสุขในความรักนั้นไม่เจอ เลยไม่เคยพอใจว่าต้องหยุดที่ใครสักคนไง เออ มึงไม่กินอะไรใช่ปะงั้นเดี๋ยวกูไปตามหาปิงก่อนนะ ไม่รู้ป่านนี้อยู่ไหน โดดตึกตายไปแล้วมั้ง ยิ่งขี้น้อยใจอยู่ด้วย
ที่กูถามอ่ะ เพราะกูรู้สึกงั้นจริงนะเว้ย ไม่มีทางอะ กูไม่ได้อินกับความรักขนาดนั้น
ให้ฉันได้รักรักเธอโดยที่ไม่พูดอะไร รักแม้เธอไม่